อาทิตย์นะคะจะมีเรียนภาษาญี่ปุ่นทุกวันค่ะ แล้วก็มีหนึ่งวันที่ได้เรียนกับเซนเซภาษาญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็นคนญี่ปุ่นเลยก็มาจากญี่ปุ่นค่ะ
รู้สึกว่าถ้าเราเก่งภาษาเนี่ยเราอาจจะคุยกับคนทั่วโลกได้ดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นภาษากลางเนาะก็อาจจะคุยได้ดีอะไรอย่างนี้
ภาษาญี่ปุ่นก็คือสลับกันไปมาสลับอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พี่บอกหน่อย หนูอยากรู้
ก็เราสองคนนะคะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพัชรนาถปริญญาเศรษฐการหรือว่าเนเน่มาจากสามทับสิบเอ้ยห้าทับสิบค่ะ
สวัสดีค่ะอลิสาเสรเสนีอายค่ะ มาจากห้องสามทับเก้าเอ้ยสี่ทับเก้า
อ่าก็ อี พี นี้เนี่ยก็มีมาจากหลายสายการเรียนเลยแล้วก็ ให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำกันดีกว่าว่ามาจากสายไหนห้องไหนชื่ออะไรกันบ้าง
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนิษฐาชื่นค้าค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มจากหกทับสิบสอง สายศิลป์ภาษาจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภานันท์กาญจนาสำรันวงศ์ชื่อเล่นชื่อแบมแบมจากสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิภาเปิดนาชิคีรีชื่อเล่นชื่อเอยมาจากสายศิลป์คำนวณค่ะ
ก็วันนี้ก็มีทั้งศิลป์คำนวณอ่าศิลป์ญี่ปุ่นอ่าศิลป์จีนก็บอกเลยว่าเป็นสายการเรียนในฝันของใครหลายๆคนเลย
ใช่ เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็เอาใจสายวิทย์กันสุดๆ ใน อี พี นี้เนี่ยเราก็ขอมาเอาใจสายศิลป์กันบ้างนะคะ
แนะนำสายตัวเองได้เลย
ค่ะ สายศิลป์ภาษาจีนค่ะ ก็แน่นอนว่าต้องเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนอยู่แล้ว โดยเริ่มจากซัมเมอร์ก่อนเลย เราซื่อเนี่ยจะปูพื้นฐานพินอินให้เราค่ะ ตั้งแต่พยัญชนะวรรณยุกต์สระจนเราที่จะสามารถที่จะสร้างคำได้เลยพอมาถึงม สี่ ค่ะ เราจะเจอภาษาจีน สาม หน่วยกิตหรือว่า หก คาบต่อสัปดาห์ ก็คือเป็นของเหล่าซือคนจีนเนี่ยสองคาบ เหล่าซือคนไทยอีก สี่ คาบ เหล่าซือคนจีนค่ะจะเริ่มสอนพื้นฐานในเล่ม เอช เอส เค เอาไว้สอบวัดระดับภาษาจีนค่ะ เริ่มตั้งแต่ เอช เอส เค สาม เหล่าซือคนไทยเนี่ยจะสอนเป็นเล่มหลัก ซึ่งจะสอนทั้ง ศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์แน่นๆเลยค่ะ เรียนอย่างนี้เรื่อยๆจนมาถึงม หก ค่ะ เหล่าซือคนจีนก็จะเปลี่ยนจาก เอช เอส เค กลายเป็น A Level เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเตรียมสอบ A Level นั่นเองค่ะ
น่าสนใจสุดๆไปเลยอ่ะสายต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะก็ศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เริ่มจากซัมเมอร์เหมือนกันค่ะ ก็คือเราจะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นทุกวันค่ะ จะเป็นการสอนฮิรางานะเบื้องต้นก่อนค่ะ หลังจากขึ้นม สี่ มาแล้วนะคะ เขาจะสอนคาตาคานะแล้วก็ค่อยๆมาเริ่มที่หนังสืออากิโกะค่ะ เราจะเรียนตั้งแต่เล่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยค่ะ แล้วก็ต่ออาทิตย์นะคะ จะมีเรียนภาษาญี่ปุ่นทุกวันค่ะ แล้วก็มีหนึ่งวันที่ได้เรียนกับเซนเซภาษาญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็นคนญี่ปุ่นเลย ก็มาจากญี่ปุ่นค่ะ ก็สอนสนุกมากๆ แล้วก็การเรียนการสอนนะคะ ทุกคาบจะมีการเรียนการสอนแบบว่าให้ พูดประโยคแล้วก็ เขาจะให้เราพูดตามเขาพูดแล้วเราก็พูดตามแล้วก็เปิดเทปแล้วก็ให้เราพูดตามค่ะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะคะเป็นกิจกรรมใส่ชุดยูกาตะ
มีทำทาโกยากิมีชงชาค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่ทำไปก็คือชงมัทฉะค่ะ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจมาก
เอามาต่อที่ศิลป์คำดีกว่า
ศิลป์คำนวณนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็เรียนเป็นพวกคณิตแล้วก็อังกฤษค่ะส่วนที่วิชาที่เพิ่มเข้ามาหลักๆที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกกฎหมายค่ะแล้วก็พวกอังกฤษนะคะจะเรียนประมาณสี่ตัวค่ะก็จะมีพูดอ่านเขียนแล้วก็กับครูต่างชาติค่ะครูต่างชาติเราจะได้เรียนทั้งหมดสามปีเลยนะคะแล้วก็ส่วนคณิตเนี่ยจะได้เรียนแค่สองตัวก็เป็นคณิตหลักแล้วก็คณิตเสริมค่ะยากมาก
คือน่าสนใจมากๆคืออาจจะแบบอยากพูดหนีห่าวคนนี้สิว่า
ありがとうございます คือคือห้องศิลป์คำเนี่ย ถ้าใครชอบคณิตแต่ว่าวิทย์อาจจะยังก็ต้องมาสายนี้เลย ก็คืออยากรู้ว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยเข้ามาด้วยรอบไหนกันโควต้าหรือว่าสอบเข้า
โควต้าค่ะ
สอบเข้าค่ะ
โควต้าค่ะ
อ่าถ้าเป็นสอบเข้าเนี่ยอยากรู้ว่าเตรียมตัวยังไง
ค่ะก็เริ่มแรกนะคะก็เริ่มติวเลยค่ะมีการลงคอร์สโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษนะคะโดยที่สายศิลป์ของเราเนี่ยจะสอบแค่สามวิชาค่ะก็คือไทยอังกฤษแล้วก็สังคมค่ะแต่ว่าวิชาที่เราต้องเตรียมมากที่สุดเนี่ยก็คืออังกฤษค่ะแต่ว่าเรื่องเนื้อหาก็จะออกประมาณมต้นหมดเลยค่ะประมาณมหนึ่งมสองมสามให้ปูพื้นฐานให้ดีๆแล้วก็ให้เรียนภาษาอังกฤษเยอะๆค่ะติดแน่นอน
อ่า
เราอยากรู้ว่าทำไมพี่ๆทุกคนเนี่ยถึงเลือกที่จะเรียนสายการเรียนนี้คะ
เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลย
อ่าได้เลยค่ะ คือพอดีส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่มต้นเป็นคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนตั้งแต่มหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ก็มีวิชาที่แบบเสริมเข้ามาบ้างหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คิดอะไรเลยจนที่เรามาได้เป็นติ่งเนาะยอมรับเลยว่าเป็นติ่งค่ะ ดูช่างเจ้าหญิงตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย ภาษาจีนน่าสนใจขึ้นมาทันที เราก็อยากที่จะไปแบบ communicate กับคนจีน ขยายสังคมของตัวเองให้มันมากขึ้นค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเรียนภาษาจีนค่ะ
ไอ้นี้อ่ะ อ่ะมาที่สายต่อไปเลย
ค่ะก็เป็นติ่งเหมือนนะคะเอ้ยเหมือนกันค่ะก็อยากมีความฝันว่าอยากจะคุยกับไอดอลที่เราชอบให้รู้เรื่องค่ะก็เลยอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นมากๆแล้วก็เออชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นค่ะอย่างเช่นการคอสเพลย์แล้วก็มีพวกวัฒนธรรมต่างๆที่เราชอบอยู่แล้วก็เราชอบอนิเมะด้วยก็อยากจะฟังให้รู้เรื่องโดยที่ไม่ต้องดูซับค่ะก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสายนี้ค่ะ
อ่าしてるよ
君の虜になってしまえばきっと
อ่ามากันที่สายต่อไปเลย
ก็ที่มาเรียนศิลป์คำนวณนะคะรู้สึกว่าชอบอังกฤษค่ะแต่ว่าไม่ชอบวิทย์คณิตก็เลยมาเรียนวิชานี้ก็รู้สึกว่ามันก็เบาแต่มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะแล้วก็ชอบกฎหมายด้วยแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีวิชากฎหมายอยู่ในอันนี้ก็รู้สึกว่าเตยน่าจะทำได้ดีค่ะชอบคุยกับเพื่อนต่างชาติมีเพื่อนต่างชาติประมาณหลายคนมากค่ะก็รู้สึกว่าถ้าเราเก่งภาษาเนี่ยเราอาจจะคุยกับคนทั่วโลกได้ดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นภาษากลางเนาะก็อาจจะคุยได้ดีอะไรอย่างนี้
ภาษากลางอาจจะต้อง I love you อ่า
อ่าอยากรู้ว่าอยากรู้อีกว่าเฮ้ยตั้งแต่เรียนสายการเรียนนี้มาเนี่ยมีแบบเจอปัญหาอะไรในสายการเรียนบ้างไหม
เริ่มจาก
อ๋อได้เลยค่ะ ก็น่าจะเป็นปัญหาทั่วไปของหลายๆคนก็คือตัวจีนเนี่ยมันจะมีบางตัวที่ขีดเยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นจีนตัวย่อแล้วก็ตาม ซึ่งบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยากจังเรารู้สึกว่าเราจำไม่ได้ค่ะบางครั้งก็เป็นเหมือนกันประสบปัญหาตรงที่แบบเราพิมพ์จนมันเป็นนิสัยแล้วเนาะเวลาเขียนเนี่ยเราก็จะงงว่ามันต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนแล้วไอ้ตัวนี้ก็คล้ายกับอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้มันอ่านว่าอะไรและอีกตัวหนึ่งมันอ่านว่าอะไร ซึ่งเราก็แก้ปัญหาโดยการที่เราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ใช้แล้วก็ซึมซับไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะรู้เองค่ะ
มากันที่สายญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะก็เวลาที่มีสอบใช่ไหมคะมันจะมีคำศัพท์ที่เยอะมากๆแล้วก็จะมีคันจิด้วยค่ะคันจิก็คือจะเป็นตัวจีนที่เอามาอ่านแบบญี่ปุ่นซึ่งจะมีอ่านแบบสองแบบค่ะมีญี่ปุ่นแล้วก็จีนค่ะซึ่งเราต้องจำทั้งสองแบบเลยค่ะเพื่อใช้ในการสอบแล้วก็เอ่อวิธีการจำของเรานะคะก็คือการที่เราเอามานั่งจดค่ะก็คือหนังสือเราจะวางไว้แบบนี้แล้วก็เอา iPad มาทาบเอาไว้ค่ะแล้วก็จะเป็นคำภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็เราจะปิดคำแปลแล้วก็เราจะเขียนคำแปลไปอย่างนั้นค่ะแล้วก็ทำสลับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะจำได้ค่ะ
ต่อกันที่ศิลป์คำนวณเลยค่ะ
ก็จะมีปัญหาอยู่ตรงเรื่องสองวิชานะคะ ก็จะเป็นวิชากฎหมายกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นพวก ไอ พี เอ ที่ต้องแบบว่าจำภาษาต่างๆเนี่ยมันจะยากมากค่ะแบบมันจะเป็นตัวอักษรพิเศษที่ว่ามันจะต้องออกเสียงต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน บางคำก็คล้ายกัน ก็จำผิดบ้าง บางคำที่ไม่คิดว่ามันจะออกเป็นเสียงนี้ก็เป็นเสียงนี้ค่ะ ส่วนกฎหมายเนี่ยค่ะต้องจำมาตราต้องจำรัฐธรรมนูญต้องจำทุกอย่างเลยค่ะ ที่ว่าเกี่ยวกับออกสอบ แล้วก็มีข้อเขียนที่แบบว่ายากมากค่ะ
โอเค ในเมื่อวันนี้เนี่ยพี่ๆเนี่ยมารายการของเราทั้งที เราก็ต้องมีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันสักหน่อยจริงไหม
ใช่แล้วอ่ะเกมที่เราเตรียมมาวันนี้ก็คือเกม
คิดว่าสายไหน
จุดจุดจุดที่สุด อ่า โดยกติกาเกมนี้ง่ายมากๆ ก็คือเราจะถามคำถามว่า คิดว่าสายไหนเนี่ย จุดจุดจุดที่สุดแล้วนับหนึ่งสองสามแล้วให้แต่ละคนเนี่ย ชี้คนที่ตรงคำถามของเรามากที่สุด
โดยหลังจากที่พี่ๆชี้แล้วนะคะ ก็ต้องบอกเหตุผลว่าเอ้ยทำไมเราถึงเลือกคนนี้เออแล้วคนที่แบบโดนเลือกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าเพราะอะไรอะไรอย่างงี้พอเข้าใจไหมคะ อืม
ตอนนี้ทุกคน เอ๊ะ หรืออ๋อ อ๋อ แล้วทุกคนเข้าใจกันแล้วก็เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยค่ะ มาที่คำถามแรกอ่าคำถามแรก คิดว่าสายไหนเนี่ย เรียนหนักที่สุดหนึ่งสองสามอ่า อันนี้ยิบสายจีนนะคะ ชี้ตัวเองแล้วก็สายญี่ปุ่นเนี่ย ชี้สิ่งคำนวณแล้วก็สิ่งคำนวณเนี่ย ชี้สายญี่ปุ่น อ่า อ่ะทำไมทำไมคะเหตุผล
เอ่อเพราะว่าในคาบเรียนจีนของเราอะค่ะมันไม่ค่อยมีกิจกรรมให้เราทำมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาล้วนๆเลยเพื่อที่แบบเราจะเอาไปเตรียมสอบเข้ามหาลัยหรือว่าเตรียมสอบวัดระดับเพราะฉะนั้นเอ่อความยากความที่แบบเรากดดันในการเรียนมันก็จะมีเยอะขึ้น
อืมอ่ะเราคิดว่าทำไม
อืมคิดว่าเสียงคำนวณเขาก็มีการเรียนกฎหมายใช่ไหมคะต้องมีการท่องประมวลแล้วก็มีการท่องอะไรก็ไม่รู้ที่น่าจะยากใช่ไหมคะก็คิดว่าน่าจะยากค่ะ
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าเป็นญี่ปุ่น
รู้สึกว่ากิจกรรมเขาก็เยอะงานเรียนเขาก็เยอะท่องเขาก็เยอะด้วยเขาต้องแบ่งเวลาให้ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคำถามข้อที่สองก็คือคิดว่าสายไหนมีเวลาว่างมากที่สุด
อ่า
โอเค พร้อมนะพร้อมนะอ่าหนึ่งสองสาม โอเคมีสองเสียงชี้ไปที่ศิลป์จีนอ่ะแล้วก็พี่ศิลป์จีนชี้
ศิลป์คำนวณค่ะ
ศิลป์คำนวณโอเค คิดว่าทำไมถึงเป็นสายศิลป์จีนค่ะ
รู้สึกว่าถ้าบางทีเนี่ยเราซื้อถ้าไม่มาหรือว่ายังไงนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเขาอาจจะไม่มาหรือว่าบางคาบถ้าแบบทำงานเสร็จไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะได้นั่งพักหรือว่า ไปทำอย่างอื่นที่แบบเขาปล่อยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะว่างบ้าง
อืมแล้วพี่ศิลป์ญี่ปุ่นล่ะคะทำไมคิดว่าเป็นที่
อืมจริงๆแล้วคิดว่าทุกๆสายน่าจะไม่มีอะไรง่ายที่สุดเลยค่ะแต่ว่า คิดว่าศิลป์จีนง่ายที่สุดก็เพราะว่าจริงๆแล้วเคยเรียนจีนมาก่อนค่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากขนาดนั้นก็เลยมาเรียนญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าน่าจะ ยากกว่านิดหน่อยหรือเปล่าค่ะก็ ศิลป์จีนคิดว่าน่าจะมีเวลาว่างค่อนข้างเยอะกว่าแล้วก็ อืมอาจจะชิลกว่าหรือเปล่านะ
อืม
จริงไหม
อันนี้ จริงไหมจริงไหม
ก็อาจจะแล้วแต่คนมองแล้วกันแต่ว่าตารางตอนนี้เต็มทุกวันพูดงี้ดีกว่า
อืม
คิดแล้วพี่ศิลป์จีนเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะเป็นที่ศิลป์คำค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆมีเพื่อนอยู่ศิลป์คำนวณค่ะทุกปีก็จะมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอยู่แล้วเวลาที่เราไม่ว่างเนี่ยเพื่อนก็มักจะว่างเสมอค่ะเห็นตารางเพื่อนว่างเป็นแนวเลยแล้วก็แบบ ทำไมเราถึงไม่เป็นแบบนั้นบ้างนะ
อืมอืม
อ่าจริงไหมจริงไหมเราว่างจริงไหม
จริงค่ะวันนี้ว่างไปสามคาบ
โอ้
อืม
เลิศเนาะมันเลิศเนาะอืม
เลิศ สิ่งคำมันเลิศอ่า
อืม
มากันที่คำถามที่สามคิดว่าสายไหนเนี่ยกิจกรรมเยอะที่สุดอ่า หนึ่งสองสาม ทุกคนชี้ไปที่สายญี่ปุ่นอ่าอ่ะถามว่าทำไมทำไมคิดอย่างนั้น
เพราะว่าเอ่อมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่ที่สายญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เห็นเขาได้แบบได้ใส่ชุดยูกาตะได้ชงชาอะไรแบบนี้ค่ะเป็นกิจกรรมในคาบเรียนที่ดีมากๆเลยค่ะ
อ่ะทำไมเราถึงชี้ตัวเอง
อ่าก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเรามีกิจกรรมเยอะมากๆ มียูจูกะตะ มีทำของกิน มีชงชาต่างๆค่ะ แล้วก็มีการพบปะครูญี่ปุ่น แล้วก็มีไปแข่งข้างนอกด้วยค่ะ ก็กิจกรรมเยอะมากๆด้วย แล้วก็เรียนเยอะมากๆด้วยค่ะ
ทำไมทำไมเราถึงชี้เขา
พูดไปหมดแล้วนะคะ
เออ
ตามนั้นเลย
ตามนั้นเลยตามนั้นเลยอ่า
ตามนั้นเลย
อ่า มาที่คำถามข้อรองสุดท้าย อ่ะคิดว่าสายไหนกดดันที่สุดอุ้ยกดดันนะ
อืม อันนี้อันนี้อาจจะต้องให้เวลาคิดอ่าคิดว่าสั่ง
อืมอืมอืมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง <laughs> ต้องพร้อมแล้วเนาะโอเคหนึ่งสองสาม อืมเอ๊ะยังไงนะยังไง อ่า ก็สิ่งคำชี้ตัวเอง ขอให้ผลว่าเอ้ยทำไม
รู้สึกว่ากฎหมายมันยากมากเลยค่ะแบบมันต้องอิงกับเรื่องของปัจจุบันด้วยว่าแบบตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็ต้องดูบ้านดูเมืองด้วยว่าสามารถเอาเรื่องนี้มาอภิปรายหรือเอามาพูดกันได้ไหมในคาบเรียน บางทีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษที่ว่าต้องสอบท่องตลอดบางทีตารางชนกันบ้างแล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องจำหลายอย่างพวก ไอ พี เอ บ้างพวกสอบท่องพวกทีมจ็อบพวกนู่นนี่นั่นของภาษาอังกฤษอะค่ะเยอะมากก็เลยรู้สึกว่า แทบจะไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น แต่ถ้าแบบได้ปล่อยได้ว่างก็จะเป็นช่วงที่แบบเขาไม่มีอะไรให้สั่งค่ะเขาก็เลยจะว่าง
อืม อ่าแล้วสิ่งญี่ปุ่นทำไมถึง สองอันเลยสองสิ่งเลย
ก็ ชีวิตทั้งคู่เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่ามีกฎหมายใช่ไหมคะที่ต้องเรียนแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันยากมากๆเพราะว่าม สี่ ได้เรียนมาค่ะกฎหมายรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยค่ะแล้วก็ภาษาจีนนะคะก็มีท่องมีอ่านมีเขียนก็เข้าใจค่ะหัวอกคนเดียวกัน
อืมแล้วพี่ศิลปินล่ะคะ
เอ่อที่ชี้ศิลป์ญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวอักษรของเขาเทียบกับเราเนี่ยค่อนข้างยากกว่าเพราะว่าในแง่ของตัวคันจิเนาะที่เป็นจีนตัวเต็มใช่ไหมคะเราเนี่ยใช้จีนตัวย่อพออ่านจีนตัวเต็มเนี่ยก็งงเหมือนกันค่ะแล้วก็ยังต้องมีแบบฮิรางานะใช่ไหมคะอีกที่แบบต้องจำแล้วก็ไวยากรณ์เทียบกับภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่านแล้วงงเลยก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างกดดันในการเรียนในการจำค่ะ
ก็ภาษาญี่ปุ่นก็คือสลับกันไปมาสลับอย่างนี้เลย อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเทียบกับภาษาไทยนี่คือ ฉันกลับบ้านบ้านกับฉันเลยอ่างงเลยอ่ะมาสู่กันที่คำถามข้อสุดท้ายแล้วอันนี้อาจจะไม่ต้องคิดเยอะคิดว่าสายไหนเนี่ยสนุกที่สุดอืม เดี๋ยวเรานับพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าอันนี้ก็คือชี้ไปที่ ญี่ปุ่นอันนี้ชี้ที่ตัวเองอ่าทำไมทำไมถึงคิดว่าญี่ปุ่น
เพราะว่าก็สืบเนื่องจากที่สายเขามีกิจกรรมเยอะค่ะในการบูรณาการกับความรู้เนี่ยคิดว่าเป็นการสอนที่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าในคาบเรียนเนี่ยน่าเอ่อน่าจะเป็นญี่ปุ่นที่สนุกที่สุดค่ะ
ทำไมญี่ปุ่นถึงชี้ตัวเองอ่ะ
ก็เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยค่ะก็ ทุกคาบจะมีเสียงหัวเราะตลอดก็คือเซนเซใจดีมากแล้วก็สอนสนุกมากค่ะแล้วก็ทุกครั้งก็น่าจะมีนอกเรื่องไปนิดหน่อยแต่ว่าก็กลับมาได้ค่ะแล้วก็สอนสนุกมากแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้อย่างที่บอกนะคะก็สนุกเหมือนกันค่ะแล้วก็มีเพื่อนที่เราปกติทุกคาบใช่ไหมคะเขาจะมีการพูดบทสนทนาพูดถามตอบถามตอบอย่างนี้แล้วก็เออแต่ละคนก็จะ create คำถามแปลกๆอย่างเช่น เอ่อโดเรมอนขี่ time machine มาโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะก็ วาไรตี้ดีค่ะ
อืมอ่ะทำไมทำไมถึงคิดว่า เป็นตัวเอง
รู้สึกว่าทุกสายก็สนุกเหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าคุณจะมองกันยังไงก็บางคนอาจจะมองไม่เหมือนกันแต่ว่าที่มองว่าตัวเองสนุกก็เพราะว่าชอบเรียนกฎหมายชอบเรียนอังกฤษก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกบางทีก็ได้ตอบมาตรากับเพื่อนแข่งกับเพื่อนบ้างเล่นกันตลกตลกบางทีก็อยู่ในห้องก็คุยกันว่าวันนี้ทำผิดมาตราอะไรไปแล้วบ้างหรือว่าพูดภาษาอังกฤษแข่งกันอะไรเงี้ยใครพูดออกเสียงตรงนี้ผิดอ่ะก็โดนลบคะแนนเล่นกันไปถ้าว่างๆก็หาอะไรเล่นกันแบบของในรายวิชาแข่งกันบ้าง
ก็คือทั้งสามสายการเรียนเนี่ยถึงจะแบบเออคนละขั้วแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะที่เหมือนกัน
คืออะไรอ่ะ
ต้องจำนั่นเอ
โอ้ยจริงด้วยเนาะอืม
ง ก็คืออย่างญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยคือต้องจำศัพท์ใช่ไหมคะแต่ว่าคณิตเนี่ยต้องจำสูตรอ่ะ ก็เลยอยากถามแต่ละคนว่ามีทริคการจำยังไงบ้างเริ่มจาก
อ๋อได้เลยค่ะคืออย่างแรกค่ะจริงๆเราจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนที่คัดจีนเลยไม่ได้คัดบ่อยๆก็อาจจะมีบ้างค่ะเราจะใช้การจำโดยการการจำที่ว่าเราต้องเขียนตรงไหนก่อนอย่างเช่นเอ่อซ้ายไปขวาบนลงล่างโดยหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็เราจะเอาศัพท์ที่เราซื้อสอนเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดค่ะอย่างเช่นการพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าการพิมพ์คุยกับเพื่อนคนจีนค่ะก็หาได้บ้างตามแบบแอปต่างๆแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
อืม อ่ะมากันที่สายญี่ปุ่น
ก็วิธีการจำนะคะก็หลักๆก็จะมีโจทย์ค่ะเราต้องโจทย์เท่านั้นโจทย์ให้มันจำไปเลยแล้วก็มี flashcard ค่ะ flashcard ก็คือแบบว่าแบบ flashcard ใน iPad นะคะก็คือเราจะ พิมพ์เป็นตัวหนังสือแล้วก็เป็นคำแปลอยู่ข้างหลังแล้วก็เราจะเอามาจำเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีการดูอนิเมะอะไรอย่างนี้ให้มันให้เราจำได้จำทั้งสำเนียงแล้วก็วิธีการพูดของเขาแล้วก็อะไรก็ได้ที่มันทำให้เราดูเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นในแบบ ในด้านการพูดสำเนียงอะไรอย่างนี้แล้วก็ มันทำให้เราอืมยังไงดีสนุกค่ะมันก็ จำไปบางทีมันก็เบื่อใช่ไหมคะแล้วก็เปิดเพลงเลยค่ะเปิดเพลงญี่ปุ่น
อืม
อะไรอย่างนี้ใช่
อ่ะมากันที่สายศิลป์คำนวณค่ะ
หลักๆที่ต้องจำนะคะก็จะมีสามวิชาก็จะเป็นวิชาหลักของเราก็จะเป็นคณิต อังกฤษแล้วก็เพิ่มมาก็จะเป็นกฎหมายค่ะคณิตที่ต้องจำก็ทำสูตรบ่อยๆแล้วก็เวลาว่างอยู่กับตัวเองก็อาจจะต้องนั่งเขียนบ้างเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวาดกราฟวาดอะไรบ้างส่วนอังกฤษเป็นพวก ไอ พี เอ ก็ต้องจำว่าเออเราต้องพูดยังไงไปพูดกับชาวต่างชาติไหม ลองเปิดคลิปของชาวต่างชาติดูว่าเขาออกเสียงยังไง ตรงกับที่ ไอ พี เอ ของเราที่เราเขียนไหม แล้วก็จะมีแอปชื่อว่า Longman ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไว้ search คำที่เราต้องการหานะคะ เช่นคำว่า fish เราก็ search เข้าไปเลยค่ะ แล้วมันจะขึ้นเป็นภาษา ไอ พี เอ ว่าเราต้องเขียนแบบนี้ออกเสียงแบบนี้ มันก็จะมีเสียงทั้งอเมริกันแล้วก็อังกฤษค่ะ ส่วนกฎหมายนะคะ ก็จะเป็นพวกมาตราประมวล แพ่ง ปวิ แล้วก็กฎหมายมรดกทรัพย์สินต่างๆนะคะ ที่ต้องจำแล้วก็รัฐธรรมนูญ พวกพระราชบัญญัติต่างๆค่ะ ก็จะมีเกี่ยวกับประมาณนี้เนาะ
ก็ก่อนจะจากกันไปก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยแนะวิธีการเตรียมตัวหรือว่าวิธีการรับมือกับสายการเรียนหรือว่ามีอะไรจะบอกกับน้องๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ค่ะ เริ่มมาจากสายนี้เลย
ได้ค่ะเอ่อวิธีการเตรียมตัวอะไรนี้คิดว่าเป็นเรื่องปัจเจกเนาะก็เอาเป็นว่าใจพร้อมค่ะแล้วตัวเราก็จะไปได้เองค่ะส่วนอยากฝากอะไรกับน้องๆก็ขอให้น้องๆทุกคนค่ะใครที่สนใจในการนำภาษาจีนเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าไปใช้ในสายงานในอนาคตเนี่ยก็อยากจะฝากสายศิลป์ภาษาจีนของเราเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
อืมมากันที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าจะเข้าสายญี่ปุ่นนะคะก็คิดว่าอยากจะให้ชอบญี่ปุ่นมากจริงๆค่ะโดยที่ไม่ต้องไปเลือกตามเพื่อนแล้วก็อยากจะเรียนรู้ภาษานี้จริงๆอยากจะสนุกไปกับมันค่ะเพราะว่าเรียนเรียนไปจริงๆมันก็เบื่อค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ชอบจริงๆเนี่ยก็ไม่เบื่อค่ะก็สนุกแล้วก็แอบกระซิบว่าปีหน้ามสี่เข้ามาได้เจอมหกด้วยนะแล้วมาเจอกันนะ
อ่าอ่ะมากันที่ศิลป์คำนวณ
ค่ะก็อยากจะให้น้องๆนะคะ เตรียมตัวแบบว่าอ่านหนังสือเยอะๆทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ถ้าลงคอร์สได้ไม่มีปัญหานะคะ ก็ลงได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะยากมากๆนะคะสามปีนี้ก็ถ้าใครไม่ชอบก็จะรู้สึกว่าทรมานมากๆค่ะ อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ รู้สึกว่าถ้าชอบก็ทำเลยค่ะ ถ้าแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราเนี่ย ก็ไม่ต้องเรียนตามคนอื่นนะคะ เพราะว่าแบบบางคนเนี่ยเสียอนาคตเพราะว่าเราทำตามคนอื่น หรือว่าเรามีคนนี้เป็นไอดอลแล้วเขาแบบทำแบบนี้แล้วเขาเรียนสายนี้แล้วเขาไปได้ดี แต่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับตัวเรา ถ้าเราไม่ได้ชอบจริงๆ ถ้ารู้สึกว่าชอบก็ลุยได้เลยค่ะ
ก็ใน อี พี หน้านะคะ เราจะพารุ่นพี่จากสายการเรียนไหนมาเนี่ย ก็ต้องรอติดตามในรายการ พี่บอกหน่อย หนูอยากรู้ ก็วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวบุยบุยเอ้ยบายบายเอ้ยบายบายเอ้ย ถูกแล้ว ขอบคุณค่ะ